พระองค์
บรรยากาศ
ความสำเร็จ
ที่วัดท่าพนมนะครับวันอังคาร
ชาย แห่งอายุ วิ
เวลาประมาณเกือบสิบนาฬิกา
และคุณพิทักษ์
ตอนนี้อยู่ที่
โรจนะ
ศาลาตรีมุข กาญจนาภิเษกแล้วก็ศาลาอนุสรณ์สถาน
อำเภอดอยหล่อ
ซึ่งเป็นศาลาที่
เชียงใหม่มาร่วม
ที่ติดกันนะครับ
ในวันนี้เป็นจำนวนอีกห้าร้อยบาท
แต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือลาย
อนุโมทนา
ลายต่างๆลวดลายต่างๆจะไม่ไม่เหมือนกัน อันนี้บอกวิธีแยกนะครับ ตัวนี้ก็คือลายของศาลาอนุสรณ์สถานก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เอาขออภัยครับเป็นศาลาลายของศาลาตรีมุขกาญจนาภิเษกนะครับ ส่วนอนุสรณ์สถานจะเป็นลายใหญ่นะครับเป็นลายอย่างนั้นนะครับ เป็นลายใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ มันก็จะมีต่างกัน คันถ้วยก็ต่างกันนะครับคันถ้วย คันถ้วยก็อะไรครับคันถ้วยคือตัวนี้ครับคันถ้วยนี่ เรียกว่าคันถ้วยครับเนี่ย อันนี้เป็นของศาลาตรีมุขกาญจนาภิเษกนะครับ แต่ถ้าเป็นคันถ้วยแบบแบบนี้นี่เป็น อ่า ศาลาอนุสรณ์สถานนะครับซึ่งเป็นศาลาติดกันนะครับสองหลัง เพราะว่าอนุสรณ์สถานก็หมายความว่า ครั้งหนึ่งนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า ท่านเคยมา พักอยู่ตรงนี้ครับก็เลยสร้างเป็นอนุสรณ์สถาน ส่วนศาลาตรีมุขกาญจนาภิเษกเป็นสถานที่ ท่านมา ยกฉัตรของ พระธาตุพนมนะครับ ในสมัยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็เลยเรียกว่าก็เลยเรียกว่าศาลาตรีมุข กาญจนาภิเษกนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ก็จะประมาณนี้ ญาติโยมผู้แสวงบุญก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่เนื่องด้วยมันเป็นวันทำงาน เป็นวันอังคาร แต่พอที่จะมาให้ความรู้และอีกประการหนึ่งที่ เราจะแยกกันง่ายๆก็คือว่า บัวเสาจะเหมือนต่างกันนะครับอันนี้ก็คือบัวเสาของ ศาลานุสรณ์สถานนะครับส่วนศาลาตรี